สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี อ้ายพัดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้กลับมาพ้อกับอ้ายพัดพาแซ่บแบบนัวคือเก่าเด้อจ้ะทุกคน มื้อนี้อ้ายพัดกะได้ทุเรียนมาฝากพี่ตอนนอกทุกคน ผู้น่ารักตุมุติมิ ทุเรียนหมอนทอง กรอบนอกนุ่มใน มื้อนี้อ้ายพัดกะสิมากินกับข้าว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวทุเรียนนะทุกคน กรอบนอกนุ่มใน โอ้ เม็ดแทบบ่มี อืม แซ่บมาก อืม สุดยอดกรอบนอกนุ่มใน เม็ดน้อยๆหวานมันมาก เขาปั่นบางไง เม็ดน้อยเดียว พูเล็กๆแต่พริกขี้หนู หวานมันอร่อยมากถึงพูเล็กแต่ก็หวานมันเม็ด เล็กแทบไม่มีเม็ด อืม อร่อยมาก พูตะมุตะมิ อืม แซ่บมาก สามพูก็อิ่มแล้วนะทุกคน บ่ไหวแล้ว อิ่มก็กินต่อได้ อืม ผลไม้ของโปรดทุเรียน กินปานใดก็บ่เบื่อทุกคนกินได้ทุกมื้อถึงสิแพงปานใดก็ซื้อได้ ก็ทุเรียนนี่แหละ กินบ่เบื่อบ่หน่าย กินได้ทุกมื้อ แฮ่งกินแฮ่งอร่อยแซ่บเวอร์นะทุกคน สำหรับมื้อนี้อ้ายพัดก็สิขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนอ้ายพัดก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาพี่น้องทุกคนที่คอยให้กำลังใจคอยติดตามอ้ายพัดมาตลอดอ้ายพัดก็ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ